สวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการ CG คอมกูกากนะครับผมยังกากเหมือนเดิมนะฮะ ผมพบกับเกมโชกุน2กันอีกครั้งหนึ่งนะเกมที่ทุกคนรอคอยกันเสียงเรียกร้องอยากให้ผมเล่นต่อกันเยอะเลยนะ ซึ่งก็หลังจากกลับมาจาก เยอรมันนะก็กลับมาสู่ประเทศไทยแล้วผมก็ลองเล่นแคว้นเนี่ยดูนะเดี๋ยวแป๊บนึง แคว้นเวสกินะแคว้นที่ผมเล่นไว้ครั้งที่แล้วนะ ก็บอกว่าล่มสลายแบบ ชิบหายไว้ป่วงกันเลยนะเพราะว่าโดน หลังจากฆ่าทาเคดะได้นี่ก็โดนแคว้นอื่นแบบรุมเลยนะฮะ เจ้าไดเมียวก็ตายเพราะจมน้ำนะอนาถเหลือเกิน ทีนี้ก็ มีคน request ว่า ให้เล่นอันนี้โจโซคาเบะนะครับผมมีคน request มาซึ่งผมก็ แคว้นนี้เขาบอกว่าผมเล่นจนเบื่อแล้วล่ะก็เลยจะเปลี่ยนมาเล่น Fall of Samurai เล่นเป็นโทสะนะครับผม ก็คือโจโซคาเบะนั่นแหละก็คือเป็นเหมือนแคว้นเดียวกันนั่นแหละแต่ว่า มันก็อยู่ที่เดียวกันนะแต่ว่าคนละสมัยกันเท่านั้นเองนะผม ซึ่งตอนนี้ผมก็เล่นแล้ว ถึงไกลแล้วด้วยนะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าเล่นภาคนี้ก็ถือว่าหนักพอสมควรเหมือนกันเลยนะฮะ ตอนนี้เรากำลังจะข้ามจากยุคเซนโกคุจิได ไปสู่ยุค สงครามแห่งความขัดแย้งนะระหว่างข้างของโชกุนกับ องค์จักรพรรดินะครับผม อาวุธก็จะเริ่มทันสมัยมากขึ้นทุกอย่างจะดูใหม่หมดนะ รอสักครู่นะรอสักครู่เราจะโหลดรอโหลด หลายๆท่านคงเห็นแล้วนะครับว่าเกม แล็ปท็อปใหม่นี่ทำให้เกมโชกุนผมนี่ลื่นเยอะขนาดไหนนะ โอเคผมจะเริ่มเกมกันละมาแล้วครับตอนนี้ก็อยู่ที่แคว้น โทสะนะครับผมนี่คือเมืองโทสะของเรานะฮะ ตอนแรกผมก็เริ่มอยู่ตรงนี้แหละแล้วก็จากนั้นก็ไล่แคว้นนี้ไปนะจนได้ยึดมาเป็นของตัวเองแล้วก็ ผมก็สร้างทหารขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็สร้าง โรงปืนใหญ่แล้วก็ทหารโรงเรียนนักเรียนนายร้อยเพิ่มขึ้นมานะตรงนี้ก็เพิ่งโดนยึด เพิ่งกอบกู้ได้มาหมาดๆเลยนะครับผมโดนบุกเหมือนกันเพราะว่าตรงนี้ก็มีตรงนี้เป็นพันธมิตรนะพันธมิตรเราล้อมรอบไปหมดเลยนะ ตรงนี้ก็โดนพวก มืออยู่เนี่ยฮะพวกอะไรนะฟุคุยามะนะผมมายึดแล้วก็ผมใช้วิธีแบบว่ามันให้มันมายึดปุ๊บแล้วมันก็หายไปแล้วเราก็มาตีคืนนะตอนที่เรามีกำลังพร้อมอะไรพร้อมทุกอย่าง เงินเราก็ อยู่ในระดับที่ ก็ขอบอกว่าพอมีพอกินนะตอนนี้คือนี่คือเมืองที่ผมจะคิดว่าจะไปยึดแน่นอนครับ เพราะว่า โดนพวกกบฏยึดไว้อยู่นะ ก็กบฏนี้มาจากไหนก็ขอบอกว่าผมเป็นคนเรียกมันมาเองครับ เพราะว่าผมใช้อิชินชิชิไปปลุกระดมมานะ อย่างแบบนี้นะ Incite to Revolt ปฏิวัติแม่ง เรียบร้อยครับ
I shall rest.
แล้วต่อจากนี้เมืองนี้ก็จะมีกบฏขึ้นมานะ จะมายึดเมือง แล้วจากนั้นเราก็มายึดเมืองแทนกบฏ เราก็ได้เมืองนี้มาฟรีๆนะครับผมครับ ต้องแลกเลือดเลือดเนื้อกันนิดหน่อยนะ ผมเล่นข้างอยู่ข้างจักรพรรดินะครับผม ตอนนี้ก็รอเวลานะครับ มาละนี่ครับ เจอละ เซนไดกับไอซุปิด ไม่ได้เป็นมิตรกันอีกต่อไปแล้ว ไม่สนใจ ไม่เกี่ยวกับเรา โยโด
I have better things.
โอเค โยโดตกลงด้วย แจ๋วมาก ตอนนี้เงินเรามีประมาณ 2,000 นะฮะ เนี่ยทหารม้า เราต้องการเลย เราต้องการไปสู้กับพวกกบฏนะฮะ เพื่อจะไปแย่งเมืองเขาคืนมา <laughs> เป็นวิธีที่แบบค่อนข้างชั่วหน่อยนะ เอาเลวี่ไปด้วยแล้วกัน เลวี่มันแพงขึ้นนะ ผมคิดว่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผม นี่ดีกว่า ถึงแม้จะไม่ค่อยมีพลังชาร์จกลับมา แต่ก็ช่างมันเถอะ Light Infantry น่าจะหวังผลได้เยอะกว่านะฮะ Red Bear Infantry ก็ยังไม่เคยเห็นนะ ยังไม่เคยใช้เลย ยังไม่รู้ว่ามีความแตกต่างอะไรไปจาก Light Infantry ธรรมดาหรือเปล่านะ ส่วนตรงนี้ก็ ไปอิชินชิชิ
For the Emperor.
โอเค โห เมืองโดน bombard ด้วย ตอนนี้เราก็มีศัตรูอยู่ ไม่มีเลยนะฮะ เพิ่ง ตอนที่ผมเล่นไปวันที่ผ่านมานี่คือแบบเพิ่ง ได้เจรจาสงบศึกกันนะฮะ เพิ่งปรองดองกันไปหมาดๆนะครับผม โอเค ตอนนี้ เซซึมะก็เริ่มขึ้นฝั่งอีกเกาะหนึ่งแล้วนะฮะ ผมยังไม่ค่อยได้ไปไหนเลย ผมว่าผมจะยึดเกาะของผมให้หมดก่อนนะ เดี๋ยวให้อิชิชิชิแบบไปปลุกระดมให้หมดเลยดีกว่า เรียบร้อยครับตอนนี้ เกชาก็ มีความสามารถเพิ่มนะ นี่ครับ Red Bear Infantry เจอแล้ว ก็ Morale 8 Attack 6 ป้องกัน 4 อันนี้ 6 4 2 8 6 4 Red Bear เก่งกว่าเยอะเลย อะไรอะโทสะ Rifleman อุ้ยน่าสนใจ Archery 45 กระสุนเยอะด้วย reload skill สุดยอด มีกี่คน 90 ไม่ค่อยเท่าไหร่ rate 150 ก็น่าสนใจครับ แต่ว่าแพงไปหน่อย เหมือน Sharpshooter คล้ายๆ Sharpshooter แต่ว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ อันนี้ก็ 125 30 30 10 125 35 40 10 ก็ Light Infantry น่าจะยิงไกลกว่านะ เอ้ย ไม่สิ เท่ากันนี่หว่า เดี๋ยวขอเทียบกันอีกที เกราะกับ charge bonus ก็ เอ้ย charge bonus ของ Red Bear เยอะกว่านะ แถมใช้แค่ turn เดียว เอ้ย Light Infantry ก็ turn เดียวนี่หว่า โอเค ผมเอา Red Bear มาดีกว่า ดูแบบมันเข้าท่ามากกว่านะ แต่เดี๋ยวเราต้องรอเวลาก่อนนะผม ผมไม่อยากซื้อ levy แล้วมันเปลืองนะ ยุคนี้มันยุคใหม่แล้วต้องพัฒนาบ้างอะไรบ้างนะ โอ้โห ภาษีขึ้นเลยเว้ย โอเค โอเค เราต้องรอต่อไปนะ เราต้องรอต่อไป
What would you have me do?
Inside to Revolt โอ้ย ไม่ได้อีก มัน อันนี้เกินไปนะ ให้ชิชิไปที่นี่เลยดีกว่า แล้วก็ อันนี้ก็เหมือนมัตสึเกะนะฮะ ของภาคก่อนนะ ภาคหลักอ่ะ มันเหมือนผมว่าคล้ายๆกันเลยอ่ะ ไม่สิ เหมือนพระมากกว่ามั้ง ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าพระไปปลุกระดมคนให้ปฏิวัติได้ใช่ป่ะ เอ้ย หรือว่ามัตสึเกะวะ โอ้ย ลืม ไม่ได้เล่นมานาน เอาเป็นว่าเราเล่นกันต่อไปดีกว่านะ อย่าไปซีเรียสอะไรเล็กๆน้อยๆ โอเค ตอนนี้พวกมันไปไกลแล้ว เอ้ย ไม่ใช่สิ นี่พันธมิตรของเรานะ ผมจะใช้วิธีนี้ พอมันไปไกลแล้วก็ไปปฏิวัติเลยนะ ไปปลุกระดมคนมันก่อกบฏ มาแล้ว Red Bear มาแล้ว ไปเลยลูก เดี๋ยวก่อนถึงหน้าหนาวนะลูก เราต้องรีบไปนะลูก หน้าหนาวเมื่อไหร่เราอาจจะแบบชิปเลยนะลูก ค่าเลี้ยงดูก็แพงขึ้นมา 30 เหรียญนะ อันนี้ก็คือสามารถ โอ้โห เดี๋ยวดูสิ ความสามารถก็ไม่แตกต่างอะไรมากจาก Light Infantry นะครับผม อันนี้ก็คือสามารถซุ่มได้ โอเค เดี๋ยวรอบต่อไปเดี๋ยวเราซื้อ เดี๋ยวเราสั่งเลยนะ เดี๋ยวรอบต่อไปค่อยสั่งนะ รอบนี้อย่าเพิ่งสั่ง เดี๋ยวผมสั่งเลยดีไหม ไม่เอาอ่ะ ไม่เอา ไม่เอา เดี๋ยวค่อยสั่งนะ เอา Red Bear ก่อนนะผม ต่อไปเราก็จะไปกู้เมือง เราจะพยายามยึดเกาะนี้ให้ได้เลยนะฮะ ผมจะไม่ยืดเยื้อมาก แต่มันต้องยืดเยื้อแหละ เพราะว่าเกมแบบนี้มันต้องยืดเยื้ออยู่แล้ว เราก็ดูเรือแล่นไปมานะครับผม โอเค ตอนนี้ว่าจะไม่ใช้จ่ายอะไรละ จะบุกเลยดีกว่า ไม่จำได้เดี๋ยวผมต้องซื้อนี้ นี่ แหมนายฝรั่งมีนายฝรั่งด้วยนะครับเกมนี้นายฝรั่งนี่จะมีความสามารถจะทำให้ สมมติว่าทำให้ อะไรอะทำให้กองทัพเรามีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับง่ายๆง่ายๆ อันนี้ก็คือสามารถฆ่าศัตรูได้ง่ายขึ้น แล้วก็โดนฆ่าได้น้อยลงอันนี้ก็คือทำให้ทุกคนที่ถือไรเฟิลนะยิงแม่นขึ้นแล้วก็ reload กระสุนได้เร็วขึ้นผมเอานี่ดีกว่า ไปเลยลูก เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องสร้าง levy ไว้ในนี้ก่อนนะเพื่อความปลอดภัยและความไว้วางใจของประชาชนนะ แล้วก็เกชามาด้วยเลย
It will be
มาให้กำลังใจหน่อยเพราะว่า
my pleasure.
กองกำลังเราขาดผู้หญิงไม่ได้นะฮะ ผมจะให้ยืนเดินมาตรงนี้ก็พอนะ โอเคปูพรมไปก่อน เละเลยนะเนี่ยโอ้โหแทบไม่เหลือเลยนะ อุ้ยไม้ร่วงไม้ร่วง ไม้เก่าแล้วนะเนี่ยคือ ถ้าที่คุณจำได้นะก็ไม้ที่ผมใช้นี่ก็คือไม้ที่ผมซื้อมาเมื่อ2 ปีที่แล้วนะเนี่ย เมื่อกี้คือตอนนี้ขาตั้งมันก็อ่อนแล้วคือแบบสะกิดทีนี่ล้มนะฮะ รู้สึกว่าเกาะทางเกาะที่ตรงเนี้ย มันจะโดนกบฏยึดไปเรียบร้อยแล้ว โอเคตอนนี้เงินเราเข้าเพียงแค่800นะน้อยมาก ไม่เป็นไรหน้าหนาวเข้าใจครับหน้าหนาว อีก5 turn นะ ผมต้องซื้ออะไรสักอย่างไม่ซื้อเลยดีกว่าเดี๋ยวจ่ายเงินเยอะเกินมันไม่ดีนะ เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะอัพปืนใหญ่เลยดีกว่า
Yes, my lord.
เดี๋ยวพัฒนาอะไรก่อนดีอ๋อปืนใหญ่พัฒนาเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ก็ ติดต่อกับฝรั่งได้อันนี้ก็ทำให้เกอิชามาเก่งขึ้นนิดนึง นี่ดีกว่าโดเมนแอนเดเรียมนะ โอเคให้เดินมาตรงนี้แล้วก็ turn ต่อไปก็รออยู่ตรงนี้แล้วก็ turn ต่อไปก็เข้าไปเลยนะ ไปพักพวก
What is your As you command.
เมืองนี้นิยมชกนิยม Emperor แจ๋วมากแต่เมืองนี้เละไม่มีชิ้นดีเลยนะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะมาซ่อมแซมกันเอง มา อากาศหนาวเราไม่หวั่นนะเพราะมันก็แค่หิมะ พูดง่ายเนาะ อะไรอะเอาใครสร้างสถานีรถไฟไม่ใช่ผมแน่ First Railway นู่นไกลเลยโอ้โห แหม่พวกนั้นมันสร้างก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปอิชิชิไปอีกที่หนึ่ง
Your orders, my lord.
โอ้โหเดินได้แค่ตรงนี้นี่เองนะ โอเคเราอยู่แค่ตรงนี้ก็พอ เสียเวลานิดหน่อยไม่เป็นไรนะ มีแต่เลวี่ครับไม่ต้องกลัวกากๆครับ เมืองข้างบนเป็นยังไงมั่ง ก็โอเคอยู่นะ มันจะไม่มีปัญหาอะไรมากนะ เดี๋ยวสร้างอันนี้ก่อน อันนี้ก็ทำให้ ภาษีเพิ่มขึ้นนิดหน่อย ไม่เป็นไรเงินเรามีเยอะอยู่ ไป เอาละ ต่อไป โอบามา <laughs> มันอ่านว่าโอบามะใช่ไหมในภาษาญี่ปุ่นแต่ผมอ่านโอบามาตลอด รู้สึกตอนนี้แคว้นโอบามาจะแบบ โหกว้างใหญ่เลยนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็
My sword for you, my lord.
ได้ละ น่าจะได้ละ อากาศหนาว ไม่กลัวครับ หนาวเราไม่กลัวครับ
What do you wish of me?
อันนี้รีโวลได้ไหมเนี่ย โอ้โห ไม่ได้นะ ผมว่าไม่ได้ มันแพงเกินไปนะฮะ เดี๋ยว ไปที่นี่เลยดีกว่า
I will pause and rest.
โอเค เปิดการค้าสิ ใครเปิดให้เราค้าได้ ไม่มีนะ เดี๋ยวเปิดหาดก่อน หาดตรงนี้ British Trading District เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ยึดเมืองนี้ให้ได้ก่อน เทิร์นต่อไปนี่แหละ จะยึดยังไงดีจะ auto ดีไหมเนาะ auto ดีกว่านะ เพราะว่าเหมือนศัตรูมันจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ โอเค ได้ละ เกชา level up แล้ว นี่ up ไป up ไป distract ได้ไหม ดูก่อน Enchant นี่คือทำให้ อ๋อ ทำให้นายพลของมัน ทรยศฝ่ายมันแล้วก็มาหาเรา เอาสิครับ
Woman's words
ไปยั่วมาหน่อยสิ หนู ได้ไหม เอาเฮ้ย เดี๋ยว ได้ไหม ได้โอ้ย โอ้โห ได้เว้ย ไม่เป็นไรพวก เดี๋ยวเรา
What do you wish of?
ตอนนี้พวกมันก็ลอยแพแล้วนะ โอ้โห มีแต่เลวี่ auto นั่นแหละครับ ง่ายสุดละ เดี๋ยวมันก็ตายกันหมดเองแล้วแหละ โอ้โห เราโว้ย เราตายไปแล้วคนหนึ่ง เราตายไป2คนครับ มันตายเรียบเลย โอ้โห เก่งจะไปไหนเนี่ย เรียบร้อยครับ ก่อนอื่นซ่อมเมืองก่อนฮะ โอ้โห ไม่เหลือชิ้นดีเลยทีเดียว -6 เลย จะซ่อมอะไรก่อนดี ซ่อมป้อมนี่อย่าพึ่งดีกว่า ซ่อมฐานเกชาก่อน เดี๋ยวทางต่อไปค่อยนี้ โอ้โห ใครมาถล่มวะเนี่ยเละตุ้มเป๊ะเลย ไม่เหลืออะไรเลยนะ โอ้โห
Can I be of further assistance? My lord?
ถ้าพวกมันจะนี้นะ เดี๋ยวเราก็ปฏิวัติอีกนะฮะ ไปเป่าหูประชาชนพวกมันนะ รู้สึกเร็วไงก็ไม่รู้ใช้วิธีอย่างนี้ เอาละครับ เรียบร้อยโดนกู้คืนได้นะเมืองนี้ กู้ได้ก็ปฏิวัติอีกได้ครับ ตอนนี้เมืองเริ่มเป็นทุกข์กันแล้วครับ
My lord,
เอาไปเข้าเมืองหน่อยหนู
music the soul.
ท่านก็เข้าเมืองด้วย
Marching now.
โอ้โห ก็ต้องพัฒนาตรงนี้ก่อนนะ ต้องซ่อมป้อมนะฮะ และท่าเรือหรือว่าซ่อมเมืองด้วยดีกว่า ซ่อมเมืองดีกว่านะ
What would you have me do?
จะรีโวได้ไหมไม่ได้นะ เดี๋ยวรอก่อนนะ เงินไม่พอนะ เมืองนี้ก็มีความสุขดี เมืองนู้นก็มีความสุขชิบหายนะ เมืองนี้ก็โคตรมีความสุขเลยนะ ไป แม่ จะประกาศสงครามกับแคว้นเพื่อนบ้านดีไหม เพราะแคว้นนั้นก็เป็นพันธมิตรกับเรานะ แต่ถ้าเราหักหลังเขามันก็เสียเกียรติไปเยอะเลยนะ ใจเย็นครับใจเย็น เอาละไก่ตาเราละอีกนิดเดียว แหมมีทางรถไฟอิจฉาเรียบร้อยใบไม้ผลิแล้ว
Orders, sir.
มาลงเรือทางนี้
Sail, sir.
มีความสุขหรือยังเรียบร้อยครับความสุขโคตรๆเลยสุขมากๆเลย
Drop anchor.
ต่อไปก็ซ่อมนี่ หรือว่าอย่าพึ่งดีวะอย่าพึ่งเดี๋ยวพึ่ง ให้เมืองมันปฏิวัติกันก่อน ดูอะไรมันๆกันก่อน ดูความสัมพันธ์ก่อนครับถ้าผมประกาศสงครามกับแคว้นนี้ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าประกาศสงคราม ก็จะทำให้ แคว้นอื่นๆเริ่มสั่นคลอนด้วยนะ ให้กูจ่ายตังค์ไม่เอาเว้ยกูไม่จ่ายไม่อยากจ่ายไม่มีสิทธิ์อะไรมาต่อรองกู โอบามะ เอาเปล่า
Speak.
300ใจไหวใจไหวไหวอยู่ นี่เงินเยอะแล้ว เอาปฏิวัติ แม่ง เรียบร้อย โอ้โหเลวี่ทั้งนั้นเลยเว้ย มีแต่แบบทหารกากๆอะ ดูดิ ถือหอกหมดเลยอะ ที่มีขี่ม้าด้วยบางตัวนะ เดี๋ยวประกาศสงครามกับ แคว้นนั้นก็จะทำให้ แคว้นนั้นก็ไม่มีเพื่อนอยู่แล้วล่ะ น่าจะประกาศสงครามได้นะ ไม่น่าจะมีปัญหานะ แต่ทางที่ดีอะผมจะ ให้กบฏยึดเมืองมันเองแล้วก็ ให้พวกมันจัดการกันเองดีกว่านะ ผมจะเรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่งนะ ผมยุ่งแล้วล่ะ ผมยุ่งพอละ Persuade Troop ก็ทำให้ ทหารของมันมาอยู่กับเรานะ นี่ก็สร้างนา ไม่สร้างนี้ก่อน ซ่อมก่อน โหเรือเพียบเลย เดี๋ยวก่อนอื่นต้องสร้างทหารมาเฝ้ายามเมืองเอาไว้นะ ไม่เฝ้านี่ เมืองร้างขึ้นมานี่จบเลย เมืองร้างปุ๊บกบฏมาปั๊บเลยนะฮะ เคยเล่นอยู่หลายครั้งเป็นอย่างนี้นะ ไม่ ทหารถูกลงนะ500เหรออันนี้460นี่ถูกกว่าสิ เดี๋ยวสร้าง โรงเรียนในร้อยให้ โอเค ไม่เป็นไร ทุกอย่างไปไม่ได้สวยครับ ไป
Waiting for
เอาไงต่อลูก โอบามานี่ ใหญ่มากเลยนะ อยู่ตรงกลางซะด้วย เอาไงต่อครับ แคว้นนี้จะทำยังไง จะยึดคืนหรือว่าจะยังไง ถ้าไม่ยึดคืนเดี๋ยวผมจะไปยึดแทนฮะ เอ๊แตกมิดเลยดีไหมเนี่ย Cadet School Trading Port โทสะยังไม่ได้มี Trading Port กับเขาเลย สร้างด้วย โอเค เงินก็เยอะขึ้นในระดับหนึ่งนะฮะ เอา Red Bear ไป Red Bear มี 2-3 หน่วย นี่2ไดเมียว ไปลุยกับเขาด้วยดีกว่า
Your orders, concealed from view.
ให้นายฝรั่งไปด้วย
Everybody
ไปฝึกทหารหน่อย แล้วเกอิชาก็มาอยู่กลุ่มนี้ ทำไมต้องพูดเนื้อด้วย โอเค เราเป็นพันธมิตรมันเราสามารถเดินผ่านได้นะผมคิดอ้าวไม่ได้เป็นพันธมิตรกันนะ แค่เป็น คู่ค้ากันเฉยๆนะ เป็นพวก defensive นะโอเคก็ ไม่เป็นไรไป เดี๋ยวขยับไม้นิดนึง โอเค รอบนี้ยาวนะรอบนี้ยาว ปล้นเข้าไปทั่วเลยนะฮะโอบามะ นี่ เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว โอเคซ่อม แล้วก็เกณฑ์อาหารมา เดี๋ยวจะย้ายมาทีละคนทีละคนเลยนะ โอเคตอนนี้ก็เมืองก็มี ความสุขในระดับหนึ่งนะไปเลย
Yes, my lord. As you wish, my lord. Strike them down!
พวกเจ้าไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องกบฏหรอกเดี๋ยวเราจะจัดการเอง
At your command.
พูดเหมือนดูดีนะแต่ว่ามันมีอะไรแฝงอยู่นิดนึง เอ้ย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 นี่ดีกว่า ไม่สิเอาอันนี้เอาอันนี้ เพราะว่า ปืนใหญ่ยังไม่ได้ใช้นะปืนใหญ่ยังไม่ได้ใช้ เอานี่ดีกว่าโอเคไป เดี๋ยวประกาศสงครามเลยดีไหมเนาะ ประกาศเลยดีกว่ามา ไหนๆก็ไหนๆละ เราจะฆ่ามาทั้งทีแล้วประกาศเลยดีกว่าโจมตีทีเผลอแบบสกปรกนี้ไม่ดีไม่เอา มันมีกองทัพเรืออยู่ด้วยโอ้โห มันมีเพื่อนไหมดูก่อนมันมีเพื่อนหรือเปล่าไม่มีนะมีแต่ศัตรูนะ ประกาศดีเว้ยประกาศดีกว่า
Welcome indeed, my honorable friend.
ประกาศสงคราม
What shall we discuss in the hope of...
เรียกเซซึมะมาช่วย เรียบร้อย มา
At your command.
เมืองนี้ก่อนเลย
Spirit hungers for blood.
จู่โจม กองทัพเรือโอ้โหดูเรือมัน เรือมันเมฟกว่าเราอีกนะครับ มีคน request มาขอเล่นเรือเล่นให้ดูเลย นาคากาวะ มิซึซึกุกับชิจิโมโรฮิเดะนะ เรื่องเรือนี่ผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะบอกตรงๆว่าไม่เก่งเลย พูดตรงๆว่าไม่เก่งเลยนะครับ ผมจะใช้วิธีแบบ ง่ายๆกันละกันนะ เรือผมจะพังไปสักกี่ลำกันเชียว เพราะเรือพวกมันก็สุดยอดสุดยอดใช่ย่อยเหมือนกันนะ แต่ก่อนอื่นผมขอคิดวิธีก่อนนะว่าจะทำไงกับมันดี มันมี2ลำเรามี4ลำนะ มีลำหนึ่งเราสุดยอดมากเราก็ ให้2ลำใหญ่อ้อม เพื่อยิงกระหน่ำมาทั้งสองข้างแล้วให้เรือเล็กลุยตรงกลางเพื่อที่จะไป เขาเรียกว่าอะไรอะไปแบบ ไป ประชิดกับมันอะประมาณเนี้ยนะ อ่ะลุยเลย อ๋อเรือเล็กอยู่ตรงกลางครับแหมพอดีโชคดีเลยพอดีเลย นี่คือเรือโอ้โห มันหันข้างเลยเว้ย เอาไงดีลูก Explosive Shell Solid Shell Fast Reload Overheat Engine อ๋อนี่ก็คือแบบ มัน
The men are ready to attack, sir.
โอเคมาอย่างนี้มาอย่างนี้ ลำใหญ่ใช่ป่ะ Titan Class ก็เหมือนกันนะ นี่คือคลาสเดียวกันโอเค แล้วก็คารินมารุก็ เอาไงดี อยากจะ โอเคจงเล่นอย่างนี้เลยดีกว่ามา สดๆกันเลย ลุยเลยพวก มันมีแบบ โยนเรืออ๋อนี่ไงนี่ไง board ship ได้ละเจอละเจอละ อ๋อสองลำนี้ board ship ได้ก็ให้สองลำนี้ board ship ไปนะผมจะทำแบบ ให้สองลำนี้แบบขึ้นเรือฝั่งนี้เลยนะแต่คนมันเยอะกว่าต้องฆ่ามันก่อน เดี๋ยว ยิงยังไงวะ ยิงยังไงเนี่ย เอ๊ะยิงยังไง นี่วะ อ๋อนี่ไงนี่ไงจำได้ละจำได้ละ เรือค่อนข้างบังคับยากนะ มันแล่นไหมมันแล่นหรือยังมันเริ่มแล่นแล้วนะพวกมันเริ่มแล่นแล้ว แต่เรายิงยังไงก็ไม่ถึงนะ อุ้ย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 
Sir, your general is in terrible danger.
มันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้วแป๊บนึง โอเค หนึ่ง ยิงได้ไปโอ้โหโดนไปแล้ว อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เติมกระสุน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  อย่าตกใจกลัวอย่าตกใจกลัว โอ้โหโอ้โหแรงมาก ยิง เอ้ย โอ้โหโดนโอ้โหใช่ย่อยครับใช่ย่อยแหม เอาไงพวกเอาไงพวก ยิงเข้าไปครับยิงเข้าไปโอ้โหยิง เรือลำเล็กแต่แจ๋วครับแหมยิงโอ้โหรัวเลยครับ ดูชาวประมงอะไรเล่ากะลาสี โอ้โหไปละ ลุมกันเลยครับหนักกันเลยทีเดียว ฝั่งนี้เนาะ หันนิดหน่อยหันหน่อยหันหน่อยหันหน่อย แล้วก็ยิง ขนาดข้างนิดเดียวเอง เฮ้ยมันจะชนมันจะชนแล้วมันจะชนแล้ว
The boarding button orders
มันจะชนแล้วขึ้นเรือเลย
to close with the target vessel
ขึ้นเลยขึ้นเลย
and sends an armed group aboard to capture it.
ขึ้นเลย
Boarding actions call for a high degree of skill and courage in the troops taking part,
ดีดี ดีดีดีหน่อยดีดีหน่อยดีดีหน่อย หันข้าง หันข้างหันข้าง เรือนี้ สำคัญมากนะถ้าล่มทีนี่คือไม่ได้เลยนะนี่คือเรือของนายพลของเรา
and can be cancelled at any time by deselecting the button
ไป
or issuing another order.
ยิง เรียบร้อยเฮ้ยมันชนอ่ะมันจะชน โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะชนเหรอชนเหรอจ๊ะ ชนใช่ไหมยิงเลยดีกว่าหนึ่งเอายิงเอ้าหลุดเชี่ยเอ้ย